เอาละฮะ และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมกันอีกแล้ว ผีกามโต ในคลิปนี้ผมจะทำการเอากระบองเหล็กร่างหนึ่งไปสู้กับคนในกิลด์นะฮะ มาดูกันว่ากระบองเหล็กร่างหนึ่งของผมจะสู้ใครได้บ้างนะสำหรับผมส่วนตัวเท่าที่คิดแบบไม่ต้องยังไม่เริ่มคลิปอะไรเลย ดูทรงแล้วน่าจะ สู้ใครไม่ได้มั้งเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อมั่นในกระบองเหล็กของผมแม้จะเป็นร่างแรก แต่กระบองเหล็กก็ยังเป็นลูกรักของผมอยู่ดี มาดูกันว่ากระบองเหล็กร่างแรกจะตบใครได้บ้างนะ และผมก็ทำการจัดอาวุธ 4 ดาวให้เขาเลยนะ ทางด้านกระบองเหล็กร่างแรกคือผมไม่ได้กะจะปั้นจริงจังนะ ปั้นขำๆเฉยๆเนื่องจากตอนที่ผมสุ่ม กระบองเหล็ก UR เนี่ยอาวุธเฉพาะของเขาแล้วผมก็ได้ อาวุธเฉพาะทางด้านกระบองเหล็ก SSR มานะ ผมก็เลยเอาไปอัพเล่นๆเลยแล้วกัน มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอไปสู้กับคนในกิลด์เลย เดี๋ยวผมจะลองเช็ค สู้ใครดีคนแรก เอ้ย หัวหน้ากิลด์เหรอไอรักทัสึมากิ โอ้โห ดูทีมเขาแล้วผมไม่น่าจะสู้ได้ เอ้ย หรือว่าจะเป็นน้องทีทาวัต เฮ้ย เหมือนผมเห็นอนาคต โอ้โห หลังจากเห็นอนาคตไปผมก็ไม่กล้าสู้กับน้องทีทาวัตเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะโดนยำเละเลยนะ เอาล่ะ คนที่ผมจะสู้ก็จะเป็นทางด้านบักตูบแล้วกัน โอเค คนนี้แหละ น่าจะทำให้กระบองเหล็กผมได้โชว์อยู่ มาดูว่ากระบองเหล็ก SSR ของผมจะโชว์อะไรได้บ้าง มาเลยครับ คนแรกบักตูบนั่นเองนะครับ โอ้โห แล้วโซนิกของเขาได้เปิดก่อนด้วยนะ โอ้โห ทำไมเร็วขนาดนี้ครับเนี่ย ขนาดผมเอาโซนิกมาแต่โซนิกผมความเร็วก็ไม่เท่าเขานะ แล้วเขาก็เปิดเข้ามาฮะใส่คิงเอนจินผม โอ้โห ตามด้วยไล่ตีมาต่อฮะจังหวะนี้ แล้วไงต่อโบลอส เบะเขาให้เท่าไหร่ โอ้ย50 ล้าน โคตรแรง แต่ทีมผมก็ไม่ตายสักตัวนะ มาเลยครับจังหวะนี้แล้วโบลอสเขาเปิดมาครับ โอ้โห68 ล้าน โคตรแรงแล้วแถวหน้าผมหายไปหมดเกลี้ยงเลยฮะ โอ้โห ตามด้วยคิงเอนจินมาต่อจังหวะนี้ว่าไงฮะ แล้วโบลอสของผมขอเปิดสวนคืนบ้างแหละฮะ จังหวะนี้ว่าไง โอ้โห damage 116 ล้าน โคตรแรงแล้วตามด้วยคิงผมไปบ้างฮะ จังหวะนี้มาเลย แล้วก็กระบองเหล็กไล่หวดทุบเข้าให้ นี่600,000ฮะ โคตรแรง แรงหรือเปล่าฟะเนี่ย โอ้โห แล้วโบลอสตามต่อ 76 ล้านฮะ มารีวิวกระบองเหล็กหรือโบลอสกันแน่ครับเนี่ยผม โอ้โห เบอร์เลยนะตอนนี้ ลิ้นพันไปหมดแล้ว ขอโทษนะเขาดู มาแล้วคิงผมตามต่อฮะ บึ๊บบับกระหน่ำแดงให้แล้วจังหวะนี้
<laughs> มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม
ไปเลย ทุบเขาให้ นี่โอ้โห11 ล้านครับโคตรแรงมันต้องอย่างนี้ดิ ไปต่อฮะ ไล่ตีจาก part 2ของคิงของผมนะฮะ ไล่ตีได้2รอบแล้วก็บองเหล็ก หวดเข้าไปอีกฮะ 200,000โคตรแรง แล้วโบลอตามต่ออีก17 ล้านฮะเรียบร้อยครับสำหรับคนแรกบักตูบโอ้โหนี่ผมมารีวิวโบลอสหรือกระบองเหล็กเนี่ยโบลอส MVP ซะงั้นเอาละฮะมาเลยจังหวะนี้ได้เวลาสู้กับคนต่อไปแล้วและตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนคอมาแล้วนะเมื่อกี้โบรอสแย่งกระบองเหล็กผม MVP เลยโอ้โหไม่ใช่ภาพที่ผมควรจะเห็นเลย ป่าฮะแล้วผมก็เอาคอปู่บอมมาแล้วนะฮะจังหวะนี้แล้วเปิดไปด้วยคิงของผมฮะ เสียงแห่งความหวังแล้วก็ตามด้วยกระบองเหล็กทุบเข้าให้นี่แน่3 ล้านฮะโอ้โหแล้วกาโร่ตามต่อผมเอากาโร่มาเพื่อติดกระดูกเรียงนะฮะแล้วก็ต่อกันเลยฮะไปเลยฮะเมทัลไนท์ผมยิงธรรมดาไปแล้วก็ไล่ตีอีกทีหนึ่งจากคิง part 2ของผมนะฮะ โอ้โห1 turn ไล่ตีได้2รอบนะคิงเปียงเข้าให้3,600,000นะฮะแล้วเอฟเฟกต์กระบองเหล็กร่างแรกนี่ก็ถือว่าโคตรเท่เหมือนกันนะคนดูโอ้โหสวยอยู่นะเนี่ยลืมชมเลยตั้งแต่แรกแต่ไม่เป็นไรแล้วตามต่อเลยครับจังหวะนี้ปู่บอมตีธรรมดาไป โอ้โหแล้วคิงของผมเสียงแห่งความหวังก็มาเลยฮะ buff กระหน่ำแดงให้ทีม โอเคแล้วกาโร่ของผมก็ตีธรรมดาไปนะ โอเคจะไม่มีใครมาแย่งซีนกระบองเหล็กของเราได้แน่นอนฮะตานี้บอกเลยว่า ผมเตรียมเซตและทีมมาดีนะตานี้มาเลยได้เวลากระบองเหล็ก SSR ของผมแล้วร่างแรกไปเลยกระบองลูกรักปั๊บปั๊บปั๊บเปียงเข้าให้โอ้โห28 ล้าน damage โคตรแรงและโคตรเท่โอ้โห นี่แหละครับตัวลูกรักของผมแล้วตัดภาพมาต่อเลยแล้วกระบองเหล็กผมก็ไล่ตีไปอีกฮะจังหวะนี้2,800,000ฮะโอ้โหโคตรแรงกระบองเหล็กร่างแรกของผมทำได้ขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้วนะคนดูโอ้โหตอนแรกว่าจะไม่ลงคลิปหรอกแบบรู้อยู่แล้วว่าจะเอามาโดนยำนะแต่ว่ามีคนอยากเห็นผมลงคลิปนะฮะกระบองเหล็กร่างแรกกับอาวุธ4ดาวของเขาโอ้โหใครรอดูคลิปผมอยู่อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ฮะมารายงานตัวทีโอ้โห ผมว่าแล้วแต่ต้องเอามาโดนยำแต่ก็ไม่ใช่กับทุกทีมหรอกฮะเพราะว่าคนนี้ผมก็พอสู้ได้อยู่นะโอเค ไป มาฮะแล้วกระบองเหล็กผมก็จะตีดอกสุดท้ายก่อนที่จะปิดเกมนะฮะ มาดูว่ากระบองเหล็กผมจะทำ damage เท่าไหร่โอ้โห ไปคิง นี่ตีธรรมดาบทขยี้ให้เลย แล้วก็กาโร่สับธรรมดาเขาให้โอ้โห14 ล้านเลยเหรอกาโร่ ไปฮะแล้วจังหวะนี้กระบองเหล็กผมได้เวลาปิดงานเปียงเขาให้14 ล้าน damage โอ้โห แล้วก็ปิดเกมไปนะฮะ โอเคนี่แหละภาพที่ผมอยากเห็น สุดยอดที่สุดเมทัลแบ็ก โคตรเท่แล้วมาต่อกับคนสุดท้ายของผมเลยนะฮะพี่ก็เก่งเกินโอ้โห อันนี้เป็นเพื่อนผมเองนะฮะเป็นคลิปหรือคนสุดท้ายที่แถมให้แล้วกันตอนแรกว่าจะจบคลิปแล้วแต่กลัวมันสั้นเกินนะฮะเอาเพื่อนผมไปเป็นคนสุดท้ายเลยแล้วกันไปเลย และจังหวะนี้ผมก็ได้เปิดก่อนเขานะฮะบอกเลยว่าเกลวิน UR เนี่ยเป็นตัวละครที่เห็นเขาบอกว่า speed ต่ำหรือว่าช้าที่สุดนะฮะไม่ใช่ช้าที่สุดดิต้องเรียกว่า speed กากนะฮะโอ้โหถ้าไม่มี part 2ดูเหมือนว่าเห็นเขาบอกว่าจะไม่เร็วกว่าโซนิก UR นะฮะโอ้โห บอกเลยว่าถ้ามีเกลวินธรรมดาแต่ไม่มี part 2ก็ถึงแม้ตัวละครมันจะหล่อเท่สำหรับผมแต่ มันก็ใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ โอ้โหมันก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะถ้าเน้นความหล่อเท่แล้วชอบส่วนตัวก็แนะนำให้จัดเกลวิน UR แต่ถ้าเน้นใช้งานจริง แล้วสามารถจัด part 2ให้เขาได้ก็ เอาก็ได้อยู่นะฮะก็พอได้อยู่แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะเนื่องจาก damage พี่แกก็ส่วนตัวแล้วออกมาเป็นทางด้านสาย speed แบบป่วนไหมใช่เนื่องจากพี่แกมีทางด้าน stun นั่นเองนะ โอเคพูดถึงเรื่องเกลวิน UR แล้วจังหวะนี้เข้าสู่เกมของผมต่อได้กระบองเหล็กผมไล่ทุบเกลวิน UR เขาให้นี่เนี่ย400,000ฮะจังหวะนี้ โอ้โหภาคตามไม่ทันแล้วนะฮะขอ เบลอเลยถ้าผมพูดอะไรลิ้นพันยังไงก็ต้องขอโทษด้วยทุกคนดู โอเคไปเลยโอ้ตีธรรมดาไปฮะปู่บอมของผมแล้วตามด้วยเกลวิน UR เขามาแล้วจึ๊บจึ๊บโอ้โหเปียงเขาให้ เรียบร้อยฮะ damage 1 ล้านแล้วคิงของผมก็ตามต่อ buff กระหน่ำแดงเลยเสียงแห่งความหวังอะ มาเลยคนสุดท้ายของคลิปของเราแล้วจังหวะนี้แล้วกาโลก็เฉาะธรรมดาไปครับเบะเข้าให้โอ้โหเกิดอาการ lag เล็กน้อย damage 17 ล้านฮะแล้วโบลอสเขาตามมาต่อครับโอ้โห7,800,000นะฮะจังหวะนี้ ไปเลยนี่แน่แล้วก็ตามด้วยกระบองเหล็กของผมปิดฉากมาเลยกระบองเหล็กทุบเกลวิน UR เลย เปียงเข้าให้8,200,000แล้วก็จบคลิปสำหรับคนสุดท้ายนะฮะโอเคผมก็ชนะไปนะแต่ว่ากาโร่ผมได้ MVP ได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันทางด้านกระบอง SSR ของผมนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่างมากด้วยนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอชมกันเลยฮะ